มันไม่ยอมขึ้น มันอ้างว่ามันขึ้นไม่ไหว ทั้งๆที่หลานมันยังเด็ก มันยังบอกว่าหลานมันขึ้นมันไม่ไหวเลย
อืมแค่นี้ก็แปลกแล้ว จัด จัดดินเจ็ดป่าช้าให้มันสักสักทีถ้ามันเป็นคนมันคงไม่เป็นไรหรอก
ลุง ลุง
เข้ามาใกล้ๆได้ไหม
มาหาผมใกล้ๆหน่อย ยังไม่พอ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงห้างร้างกลางป่าของผมแล้วนะครับ ห้างนี้เป็นห้างต้นไทรยักษ์นะครับนะนี่ต้นนี้ นู่นนะครับ ลุงชัยขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับนะ นู่นลุงชัยอยู่ด้านบนนู่นผมมากับลุงชัยสองคนเพียงเท่านั้นนะ ผมจะมาตามล่าสมิงนะครับที่หลายๆคนมาห้างนี้แล้ว โดนเล่นงานนะครับนะ ผมกับลุงชัยจะตามล่าสักหน่อยนะ เพราะอะไรบางคนมาที่นี่เนี่ยโดนเล่นงานนะครับทุกคน เราต้องช่วยนะครับ บางคนมาที่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับโดนไล่กวดบ้างอะไรบ้างนะครับ คือตอนนี้ต้องมาจัดการเรื่องนี้ก่อนนะครับ เด็ดขาดมากๆลุง
ว่าไง
อ่าห้างยังนั่งได้ไหมครับ
มันจะพอนั่งได้แต่ขึ้นระวังระวังหน่อย มันจะพังแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคลุงได้ได้ได้ ลุงคิดว่าเราจะเจอตัวไหมเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวมันจะต้องออกมาแล้ว
มันออกมาแน่นอนนะ
ใช่ลงการโชคแบบนี้เนี่ย ลุงคิดว่ามันจะต้องมาแน่นอน
ไปเดี๋ยวขึ้นไปกัน ห้างนี้เนี่ยปีกว่าแล้วนะครับทุกคน มันค่อนข้างที่จะเก่ามากๆ
เฮ้ยขึ้นระวังระวังหน่อย
ได้ครับลุง
จะพังแล้วเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เอ็งมาสร้างไว้นานยังเนี่ย
โอ้ย เป็นปีแล้วนะลุง
มันจะปีสองปีได้แล้วมั้ง
ประมาณปีกว่าลุง ปีนิดๆอ่ะ แต่นานมากแล้ว อ่ะลุง
เออแป๊บนึงนะ มันจะพังแล้วเนี่ย นี่นะ ห้าง สภาพเนี่ยมันจะประมาณนี้นะ
ลุงนั่งไล่ก่อนนะ
พอ พอนั่งได้อยู่
เหรอ
แต่มันต้องนั่งคนละฝากกับคนละฝั่ง
อุ้ยเสี่ยวหักว่ะลุง
ไม่รู้อะ ลุงก็นั่งตรงนี้แหละเนี่ย
อุ้ยเก่าจัด เก่ากึกเลยแหละ โอ้ ห้างเก่าจัดเลยนะลุง
เออ
นี่เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ เราอาจจะต้องรอให้มันใกล้ๆค่ำกว่านี้หรือเปล่าลุง อาจจะเจอ ไอ้สมิงที่มันชอบออกตามล่าชาวบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยนะ
ไม่ต้องถึงทำละมั้ง เดี๋ยวมันก็มาแล้ว เดี๋ยวถ้ามันไม่มาเนี่ย เดี๋ยวจะต้องจุดธูปจุดเทียนเรียกมันหน่อย
ลุงก็จัดเลยดิ อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนยอดหน่อยหนึ่งเพิ่มความสูงหน่อย นะครับ โอเคนะ จัดการเลยครับลุง โอ้ลุงเซียวหงายท้องเหมือนกันนะเนี่ย สูงจัดเลย
ตกลงไปเนี่ยแย่
โอ้ ดูท่าเราห้างนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสก็คงจะต้องมาทำใหม่นั่นแหละ นะครับ สุดโทรมมากๆเลย ดู สูงประมาณเกือบเกือบสิบเมตรได้นะครับ สูงเอาเรื่องอยู่
เอาอย่างเดียวพอแล้ว กระเป๋าไม่มีตะเกียง
มังจ้อ มังจ้อ
ไง
พายทาได้แล้วนะเจ้านะ มังคู่นะ มาดาอาเกนะก็บอกควายด้วย จะจ้อง ทุกคน
โอ้
อะไรลง
ไง
น่ะ
มาแล้วเนี่ย
ใครลง
เสื้อดำยังไง
ไหนลง
ยังไง
ไม่เห็นใครเลยนะ
ได้เองเนี่ย
ไหนวะอ๋อ เดินไวยังวะ เราต้องทักทายไหมครับลุง
อ่ะ
ไม่ต้องทักทายใช่ไหมครับ
ไม่ต้องทัก ไม่รู้มันมาหมายไหนเนี่ย
อาจจะเป็นคนก็ได้นะลุง
ไม่น่าใช่หรอกถ้าเดินจงกรมแบบนี้เนี่ยมันผิดปกติ
เฮ้ยลุง
หายตัวแล้ว
ใครอะ
แม่เอ้ย อะไรตรงนี้
ลุงคนนี้อายุมากแล้ว ดูท่าละดูดิผมขาวหมดละ เฮ้ยลุงลุง มันเดินมานี่
โอ้ โอ้
ครับผม
มันมาถึงนี่แล้ว
เจอแล้ว
เฮ้ย มัน
เดินมางี้โคตรแปลกเลยนะลุง สิ่งอันตรายเริ่มมาเยือนเราแล้วเลยลุง อีกคนหนึ่งไปไหนละ
โน้
ตอนแรกยังเห็นอยู่เลย ไปไหนแล้ววะ เดินหายวับไปเลยลุง โคตรแปลกอ่ะ เจ้า อังกุยไปเชิญละเปอ อังกุยไป ไปทานแล้วมังโจโจ้นะเบ้ย คือทุกคนลุงชัยบอกมารอบนี้ห้ามทักนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมาเองอ่ะให้มันมาเองถ้าเป็นคนเนี่ยมันยังไงมันเจอเรามันต้องทักเราก่อนอยู่แล้ว
น้อยไม่มีอะไรเจอนะ แล้วไอ้เด็กคนนั้นน่ะหายไปไหนวะ
เด็กหายไปแล้วตอนนี้ผมเจอชะคนแก่คนหนึ่ง เดินหลังค่อมผมขาว อายุราวๆประมาณห้าสิบปีได้มั้ง เดินโคตรน่ากลัวเลย หายวับไปแล้ว ป่าที่นี่กลับมาอุดมสมบูรณ์แล้วนะทุกคน ลุงจับระวังหน่อยนะครับ ไม้แห้งมากๆเลยลุง เดี๋ยวลุงก็พยายามระมัดระวังหน่อย
ไม่แห้งเนี่ยไม่ห่วงหรอก
ฮะ
ไอ้สองตัวนั้นเนี่ยมันหายไปไหนแล้ว
เราก็ต้องเซฟไว้อะลุง เฮ้ยมาคู่เลยเว้ย มาคู่เลยเว้ยลุง พ่อลูกป่ะวะ เฮ้ยมา ลุงมันมานี่ ลุงมันมานี่ มันมานี่ลุง
โอ้ โอ้ ขอข้าว ข้าวอะไรไม่มีข้าว จะหิวข้าวอ่ะ กินดินให้ดูหน่อย เร็ว
หิวข้าวไม่ไม่
ไม่มีข้าว
เข้ามาใกล้ๆสิ
ถ้าหิวข้าวก็มาใกล้ๆเนี่ย เด็ดใบไม้ให้กินหน่อยถ้าหิวจริงอ่ะ ผมไม่มีข้าว
เข้ามาเข้ามาใกล้ๆดิลุง
เออ มาขอข้าวทั้งที ไม่แสดงหน้าแสดงตามันชัดๆเลยเอ้ย อะไรนะครับ
เข้ามาใกล้ๆสิลุง
หลายวันนี่มันกี่วันแล้ว บอกว่าเขาไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้ว
ใช่
อ๋อจะวันที่สี่แล้วเหรอครับ
เข้ามาเข้ามาใกล้ๆสิลุงมาขอกินข้าวเข้ามาไกลสักขนาดนั้นแล้ว ผมจะเอาข้าวที่ไหนให้ลุงกินได้แล้ว เอางี้ลุงลุงกับหลานลุงมา มาจากไหนกันอยู่หมู่บ้านอะไร
เขาลูกไหน ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับ
ผมไม่เคยเห็นลุงมาก่อน เออเออ
ลุงเราไม่ได้เตรียมข้าวมาเถอะลุง ผมว่าลุง ลุงไปเถอะลุงอย่ามายุ่งกับพวกผมเลย พวกผมมีธุระต้องทำวันนี้
หิวข้าวเหรอ ผมไม่มีข้าวให้ลุงกินหรอก วันนี้ไม่ได้เอากับข้าวมา ปกติไม่ได้พกอยู่แล้วกับข้าวอะ ไม่มีข้าว
เอาไงดีวะ นะ
มันมาได้ทุ่งไม้เลยลุง ไม่รู้เหมือนกัน ลองให้มันขึ้นมาดูไหมหรือว่าไง
ไหน ใครจะกินข้าวขึ้นมาให้ผมดูหน่อย กินได้หรือเปล่า ผมเอาไปให้ลุงไม่ได้หรอกไม่มีข้าว ถ้าอยากจะกินนะขึ้นมา แล้วหลานน่ะหลานขึ้นได้เปล่า เหรอ อ๋อเหรอ
ผมว่าไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่ใช่หรอกลุง เจอมาหมดแล้วลุง เราก็น่าจะรู้มือกันอยู่แหละ ใช่ไหม
มาเลยไหม
ให้ให้ลองขึ้นมาดูก่อนไหมล่ะ
มันไม่ยอมขึ้นมันอ้างว่ามันขึ้นไม่ไหว ทั้งๆที่หลานมันยังเด็กมันยังบอกว่าหลานมันขึ้นมันไม่ไหวเลย
อืมแค่นี้ก็แปลกแล้ว จัด จัดดินเจ็ดป่าช้าให้มันสักสักทีถ้ามันเป็นคนมันคงไม่เป็นไรหรอก
ลุง ลุง
เข้ามาใกล้ๆได้ไหม
มาหาผมใกล้ๆหน่อย ยังไม่พอ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้กินอาหารพิเศษ รังแกอะไร อาปากรอเลยลุง เอาดินเจ็ดป่าช้ากูไม่กิน ไม่ได้กินกูหรอก
ชิบหายผมว่าแล้วลุง
เฮ้ยคิดว่ากูโง่หรือไงวะ ฮะ
แน่นอน สมิงล้านเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย มึงคิดว่ากูเป็นควายเหรอ
ลุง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 อย่าเพิ่งลง
เดี๋ยวลงตรงนี้แหละลงไม่สนหรอก ไปดูหน้าดูตามันดิ เฮ้ยคิดว่ากูโง่หรือไง เฮ้ย พอพวกมึงสองตัวอยากขาดไหมวะ ฮะ ไม่ยอมใครไม่หรอก เฮ้ยเด็กเมื่อวานตื่นชี้หน้าใคร
ทะลึ่งผิดคนละมึงเป็นสมิงใช่ไหม ไล่กวดเลยไหมลุง
อะไร ไอ้มึง เฮ้ยภาษาเสกกันหมด อะไร ชี้หน้าอะไร เอาเลยไหมแดง
ฮะ จัดเลยเลย
เฮ้ย เฮ้ยเคยตายหรือเปล่า
มันน่าจะตายแล้วลุง ดูท่าละ
ฮะ ไอ้
โอ้ ลงยากว่ะ ลุงลุงลุงผมลงยังไม่ได้ลุง
ฮะ
ผมลงยังไม่ได้
รออยู่ด้านบนเลย
รอได้ที่ไหนลุงใจเย็นๆ
ฮะ
อุ้ย ลุงรอผมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เฮ้ย
โอ้ทุกคนลงแรงไม่ได้ด้วยนะ จะหักเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย โอ้ทุกคนมันโกรธแค้นจัดเลยนะครับ ทีนี้มันโกรธใหญ่เลยนะทุกคน
มึงอยากตาย คิดว่ากูโง่เหรอ
ลงยากมากไม้แห้งนะครับทุกคน เฮ้ยลงยากว่ะ ห้างนี้โคตร โคตรแห่งความอาถรรพ์เลยนะทุกคน มาทีไร มีของดีต้อนรับทุกครั้งเลยนะครับไม่เคยทำให้ผม ผิดหวังเลย ห้างนี้ นะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าที่มาของต้นไทรต้นนี้มันมีอะไรเฮี้ยนมากไปกว่านี้นะครับ ไปแล้วลุงไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรลุง นี่นะทุกคนไปปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่กวดเลยไหมลุง ไล่เด่นหัวทีละตัวเลยไหม
กลับมาต่อ รีบไปไหน
ล่าเลยลุง เพราะถ้าคนทั่วไปมาเนี่ยโดนแน่นอน